ณเดชน์เปิดภาพหวานจูบปากญาญ่า โมเมนต์ฉลองวันครบรอบ หวานจนน้ำตาเรียกพี่เพราะหนุ่มแบร์ณเดชน์คูกิมิยะได้ลงภาพดินเนอร์คู่สาวญาญ่าอุรัสยาฉลองครบรอบความรัก สิบสาม ปีใน ไอ จี ส่วนตัว แบบครบรสทั้งหวานเวอร์ หาลั่นพร้อมแคปชั่นสุดซึ้งทำเอาติ่ง เอ็น วาย ถึงกับต้องจิกหมอนมีใจความว่า เราแชร์ความสุขด้วยกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ชีวิตของเราสองคนค่ะ ซึ่งงานนี้ไม่ใช่มีแต่แฟนคลับเท่านั้นที่ฟิน แม้แต่เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวก็ฟินไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แก้ว หนุ่มมาริโอ เจมมาต่างก็เข้าปาหัวใจใส่รัวๆที่ถือว่าเป็นคอมเมนต์ เอ็ม วี พี ของงานนี้ ก็ต้องยกให้กับพี่ชายสุดซี้หมากปริญ ที่แม้จะเมนสั้นๆแต่ได้ใจ เอฟ ซี สุดๆ ด้วยคำว่าแต่งเถอะ ซึ่งหนุ่มณเดชน์ตอบกลับมาว่ากำลังจะแต่งครับ ในขณะที่สาวญาญ่าได้รีโพสต์ภาพเซตเดียวกันลงใน ไอ จี Story ส่วนจะมีอะไรหวานฉ่ำปอดกว่านี้อีกไหมก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ